Bang Room.
เย้ โอเค
หลังจากที่เราอิ่มท้องกันแล้วดูจากพี่เจมยังแซ่บอยู่เลยนะ
ปากยังเบิร์นอยู่เลย
อิ่มกันอยู่แล้วนะคะ เมื่อตั้งแต่วันอังคารเรามี Bang Awards เมื่อวันพุธนะคะ
ได้
เรามาประมวลว่าใน 16 สาขาเนี่ยใครชนะและได้รางวัลไปบ้างเมื่อวานพูดถึงอะไร
ใช่ครับ เมื่อวานพูดถึงโชว์ต่างๆที่เกิดขึ้นใน Bang Award
ก็คือ Work Hard Play Hard ไป
ใช่
วันนี้เราจะมาประมวลภาพนะคะ ดาราศิลปินที่เดินพรมส้มก่อนที่จะเกิดงาน Bang Awards ที่จะเจอพี่เทนี่แล้วก็พี่พุทธอยู่ตรงนั้นเพื่อต้อนรับแขกทุกคนเลย ดังนั้นมาเรามาดูภาพกันเลย
ใช่ครับ
เริ่มมาเลยดูซิ
เรามาคอมเมนต์การแต่งตัวของแต่ละคนกันดีกว่า
มาเริ่มจาก อ๋อนี่พวกเรากันเองผ่านไปไม่ต้องคอมเมนต์
กันเองก่อน เข้าคอมเมนต์เพราะเดี๋ยวจะเจ็บตัว
ตอนนี้เขาบอกว่าจากจุฑาเทพอู้ตายสวยมากสามเทยเที่ยวไทย โอเลฟ
ไอ้ยะสูง
สวย
เหมือนเดิม
น่ารักจัง
พี่เต้นโชว์ด้วยนะวันนั้นเจ๋งมาก
น้องเต้น อ๋อกล้องเราอยู่หลังเวทีนี่ หลังจากที่เจอพี่เทนนี่กับพี่พุทธแล้ว น้องอเลสเบบี้ไมค์กับแพร
สามสาวอ้าวอีกหนึ่งเป็นพิธีกรเกือบครบแล้ว
เบบี้ไมค์ยืนถูกที่มาก อันนี้ one two three so อันนี้พริ้งกับกรีน
AF
AF
ทุกท่านเชียร์
พบสู่ ต้นฟลุกโป่งเต้ย
เอ้ย ไม่รู้กัน
Richman Toy
อันนี้ผมเนี่ยเปียวไว้ไอ้
อ๋อพี่เอาไว้ พี่เทนนี่ไม่เห็นได้เดินแบบนี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่พี่โบพี่พายไก่
อันนี้พวกเราหมดเลยผู้ไปชง
โอเค
อายาแกสโนวา Song of the Year นะ อันนี้
พี่พัชระแก๊งเอาไว้วาวุ่น
ใช่ ฮอร์โมนฮอร์โมน
ฮอร์โมนไว้วาวุ่นนั่นเอง
ละอองฟอง อันนี้พี่จอยบอยกับพี่อุ๋ยบูดาเบส
สวยบอยพี่อุ๋ย
ชินวุ
ชินวุฒิ
ฒ ชินวุฒน่ารักจังเลยอารักษ์
แต่อารักแอร์สิงโต
โต โอ้เดอะสตาร์
เฮ้ยหล่อทุกคนนะใส่สูทจะแบบแต่ง
โอ้โหวันนั้นน่ะเสียงกรี๊ดมาเนี่ยแฟนคลับแกงส้มอยู่ข้างหลังนี้
เต็มแล้วนะ
yesterday ณศักดาธร
ก้าวจิราเอ้ยไม่ให้
น้องก้าวจิรายุ
ก้าวจิรายุถูกแล้ว
ถูกแล้ว ไม่ใช่เจมส์จิรายุ
ไม่ให้จิรายุกำลัง
ก้าวจิรายุ
สลับชื่อกัน
เขาเพิ่งจะมี หนังของเขาไงเอล Summer แล้วเขาก็ขึ้นมาหาเราต่อเลยไง
ใช่โปรโมทวันเดียวกันด้วยเหมือนกัน
ใช่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ อย่างที่บอกเริ่มต้นมาเลยก็จะเดินพรมส้มมาเจอพี่เทนนี่พี่พุทธเสร็จแล้วปุ๊บก็เจอพี่ๆถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วก็เจองาน Bang Award ของเรา
ใช่ครับผมนี่ก็คือภาพบรรยากาศในการเดินแฟชั่นแคทวอล์กก่อนเข้างาน Bang Award นั่นเองครับผมเดี๋ยวเรา
อะไรนะ เรา repeat เมื่อไหร่ โอ้มี repeat ใครไม่ได้ดูวันเสาร์นี้ติดตามได้นะคะ
อะไรนะ
เราก็จะมีการเอามาให้ดูว่า
พรุ่งนี้
อ๋อพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วนี่
ได้ดู Bang Award rerun คอยดูนะครับรับรองว่าสนุกและมันแน่นอนและ แน่นอนด้วย